สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า สถิตอยู่ณราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์ สถิตอยู่ณราศีพฤษภ ดาวศุกร์และดาวอังคารสถิตอยู่ณราศีมังกร โดยที่ดาวอังคารหมายเลขสามได้ตำแหน่งอุดด้วยนะคะ ในราศีกุมมีดาวอยู่สามดวงค่ะ คือดาวอาทิตย์ ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวพุธ ซึ่งดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งปรเกษตร ส่วนพระราหูก็สถิตอยู่ณราศีมีนค่ะ ทีนี้ในช่วงแรกนะคะ ดาวพระเกตเนี่ยสถิตอยู่ณราศีเมษค่ะ แต่พอวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ดาวพระเกตก็โคจรยกย้ายมาสถิตณราศีมีน คู่กันกับพระราหูค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ที่บ้านของท่าน ครอบครัวของท่านมีความสุขมากๆค่ะ นั่นก็เนื่องมาจากว่าตัวท่านใส่ใจดูแลนะคะ ตั้งแต่กวาดบ้านถูบ้านนะคะ หรือว่าจัดสวนปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้ และคู่ครองคนรักของท่านก็จะมาช่วยจัดช่วยดูแลด้วยนะคะ แหมเป็นจังหวะที่กระหนุงกระหนิงเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ทำงานแบบที่ต้องใช้การพูดใช้การเขียนเป็นครูบาอาจารย์ รับรองได้เลยว่าช่วงนี้ท่านจะพูดเก่งเขียนเก่ง โอ้ มีแต่คนอยากมาเรียนกับท่านค่ะ ทีนี้มันมีความแตกต่างแบบตรงกันข้ามนะคะ ระหว่างชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางคืนค่ะ นั่นก็คือถ้าหากว่าเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย อืม ลูกหลานอาจจะไม่ได้นำความชื่นใจมาให้กับท่านนะคะ แต่ว่าถ้าหากเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านจะปลาบปลื้มภาคภูมิใจในตัวลูกหลานค่ะ เพราะว่าเขามีความเป็นหลักเป็นฐาน มีความมั่นคงนะคะ ทำให้ท่านสบายใจ ทำให้ท่าน สามารถพึ่งพาเขาได้ค่ะ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีตุลท่านจะมีความมุ่งมั่นต่อหน้าที่การงาน ทำงานแบบไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยค่ะ เพราะตัวท่านเชื่อว่าทำงานหนักแค่ไหน ทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ท่านก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ หรือต่อให้ท่านเชื่อว่ามีคนคอยปัดแข้งปัดขา มีคนคอยหมั่นไส้ท่านอิจฉาท่านนะคะ ท่านก็ยังไม่สนใจ เออ ท่านก็ยังมุ่งมั่นทำงานของท่านต่อไปค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์จะได้ทำงานที่เกี่ยวกับความเสียหายของผู้คน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้มีนายจ้างเป็นชาวต่างชาติค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ อ่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็มีเกณฑ์จะได้โชว์ฝีมือได้โชว์ผลงานค่ะ เอ่อ เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ เห็นแล้วก็จะ โอ้โห ชื่นชมนะคะ ประทับใจท่านมากเลย เรียกว่าท่านอะทำงานเข้าตาผู้ใหญ่เข้าตาลูกค้านะคะ ซึ่งก็จะทำให้หัวหน้าของท่านเนี่ยไว้วางใจนะคะ ก็จะส่งเสริมสนับสนุน มีงานมีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เอามาให้ท่านทำนะคะ เพื่อเป็นโอกาสให้ท่านได้แสดงผลงาน เป็นโอกาสให้ท่านได้มีรายได้มากขึ้นค่ะจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีตุลก็มีเกณฑ์จะต้องไปทำงานที่คนอื่นเขาทำเสียหายเขาทำวุ่นวายไว้นะคะ ท่านก็ไปคอยเก็บไปคอยจัดทำให้มันเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละ แต่ก็อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนท่านก็ไม่สนใจ ท่านมุ่งมั่น ท่านตั้งใจ โอ้โหใจสู้จริงๆ สุดยอดค่ะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ในช่วงนี้ฉัตรขอเชื้อเชิญท่านทำบุญเสริมดวงบูชาดาวพุธค่ะ ซึ่งท่านสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการสนับสนุนมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทย หรือจะเป็นมูลนิธิอื่นๆที่ทำงานเกี่ยวกับช้างนะคะ ทำไมต้องเป็นช้างก็เนื่องจากว่าเทวดาพระพุทธท่านมีช้างเป็นพาหนะค่ะ และช้างก็เป็นสัตว์ที่น่ารัก เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ และถ้าท่านสนใจอยากดูดวงส่วนตัว อยากเรียนโหราศาสตร์ อยากเรียนฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบเทวดาพระพุทธ ได้โปรดคุ้มครองให้ท่านและครอบครัว มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ